แล้วก็มาขอพูดถึงการเลี้ยงนกกรงหัวจุกตัวเดียวหน่อยนะครับผมเนื่องจากขอมาหลายคนก็จะให้คลิปนี้นะครับผม อ่าการเลี้ยงนกกรงหัวจุกตัวเดียวนะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับผม มาฟังข้อดีก่อนนะ ข้อดีนะนกมันจะคึกนกมันจะสู้นะครับผมเพราะมันไม่เห็นใครใช่ไหมมันได้ฝึกกำลังภายในภายในตัวนะครับผม อ่าก็ได้ฝึกวิทยายุทธฝึกเพลงฝึกอะไรนะแต่ว่ามันก็ไม่เท่านะครับผมข้อเสียมันก็เยอะนะครับผม เนื่องจากนกอยู่ตัวเดียวนะเป็นโอกาสที่ว่าจะ นกไม่ค่อยร้อง นกเปิดเพลงเสียออกมาได้นะครับผมหรือจะร้องแต่เพลงเรียกนะครับผมการเลี้ยงนกกรงหัวจุกตัวเดียว ไม่ง่ายนะครับผม อ่าเหมือนที่บอกได้ใจได้อะไรทุกอย่างนะครับผม ข้อเสียมันก็มีนะแต่แต่ว่าเรื่องใจมันจะได้เยอะนะครับผมมันอยู่ตัวเดียวนะ อ่านกถ้าอยากให้ขึ้นไว เลี้ยงตัวเดียวนะแต่พอนานๆมันก็จะมีข้อเสียนะครับผม ก็บางทีก็บางตัวจากที่การได้ยินก็อาจจะมีเพลงเสีย อ่าอาจจะมีเพลงเสียบ้างหงอยบ้าง ไม่ร่าเริงนะเพราะว่ามันไม่ได้โต้ตอบมันไม่ได้โยนเพลง อ่าแต่ถ้าเราหานกตัวอื่นมาให้มันได้โยนเพลงให้มันได้ อ่าโยนเพลงเลขเพลงอ่ะพูดง่ายๆก็คือชีวิตมันได้สู้ๆซ่าๆนะ เออได้คึกยิ่งถ้ามีตัวเมียหรือตัวผู้อะไรประมาณนี้ นกก็จะได้มีกำลังใจนะการเลี้ยงนกตัวเดียวพยายามนะครับผมไม่อ่า เปิด YouTube ให้ได้ยินเพลงบทเพลง หรือพาไปได้ยินให้ได้ยินเพลงนกบ้างนะครับผม อ่า ได้ยินเสียงตัวอื่นบ้างนะครับผมไม่ใช่ว่า อยู่ตัวเดียวตลอดไปนะคลิปนี้เป็นคลิปอ่าพูดถึงการเลี้ยงนกกรงหัวจุกตัวเดียวนะครับผม ตัวเดียวก็ดีนะอาหารก็ไม่เปลืองนะครับผม <laughs> ทั้งอาหารทั้งกล้วยเห็นไหมถ้าหลายตัวก็เปลืองไปอีกแต่จริงๆไม่ดีนะครับผมเลี้ยงหลายตัวดีกว่านะ แต่ก็เอาทริคเล็กๆน้อยๆในการเลี้ยงตัวเดียวมาฝากนะครับผม ขยันหมั่นเปิดเพลงจาก YouTube นั่นเองนะครับผม อ่านกมันจะต้องได้ยินเพลง การกินก็ต้องกินดีๆนะครับผมหาอาหารให้กินให้ครบนะ อ่าแต่ปัญหาจะเจอบ่อยคือเพลงเสียกับนกนกจะนั่งซึมนะครับผมเลี้ยงตัวเดียวนะ อ่าเหมือนเราอ่ะไม่มีเพื่อนคุยเราก็เหงาถูกไหม อาจจะเกิดปัญหาได้มาทีหลังนะวิดวิววิดวิวนี่ผมเห็นมาจากอ่าตัวเดียวกันเยอะนะครับผม อ่าแต่ว่าเราก็เลี้ยงให้นกมีความสุขได้นะใช้ YouTube ใช้ อาหารให้อาหารก็ให้กินอาหารดีๆนะครับผม กล้วยคือต้องไม่ขาดนะครับผมจะต้องเป็นกล้วยไม่บ่มแก๊สอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม อ่า ที่เพื่อนๆจะต้องเจอเลี้ยงนกกรงหัวนกนกกรงหัวจุกตัวเดียวนะ มันจะหงอยใช่ไหม วิธีแก้เพื่อนๆจะต้องหากรงใบใหญ่นะครับผมกรงพักลูกใหญ่ๆหรือ กรงเหล็กใหญ่เลยนะครับผมสำหรับปล่อยไปให้มันได้ ไปเล่นไปเที่ยวนะให้ดีมีหญ้ามีดินมีครบทุกอย่าง หรือว่าหากรงบินใหญ่ๆเลยนะปล่อยให้มันได้บินนะ นกไม่ได้บินมันนั่งเหี่ยวมันนั่งเฉานะครับผมไม่นานก็ ไข้ป่วยตาย นั่นเองนะครับผมก็เลยเอามาฝากนะ ให้ทำกรงธรรมชาติสักหน่อยนะเลี้ยงนกตัวเดียวอาจจะยากนะครับผม อ่ามันอาจจะมีข้อเสียตามมาโดยที่เพื่อนๆไม่รู้นะ โดยเฉพาะนกตัวเดียวที่เป็นลูกนกนะมันไม่ค่อยได้ยินเสียงเพลงจากตัวอื่นนะ อ่าแล้วมันจะจำพฤติกรรมแปลกๆเลียนเสียงนกอื่นนะ อ่ายิ่งมันชอบเลียนเสียงอยู่ด้วยนะทางที่ดีก็หาครูนกให้หาอยู่เปิด YouTube ให้อะไรประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็แนะนำให้ถ้าเราเลี้ยงนกตัวเดียวนะ เลี้ยงไปสักระยะหนึ่งเราควรจะต้องมีนกเพื่อมาโยนเพลงนะครับผม อ่าจำมาเลยเราอาจจะเลี้ยงตัวเดียวได้ในสักระยะหนึ่ง แต่ถึงวันอันควรก็ควรหาตัวไม้โยนเพลง แล้วบางคนถามว่า <coughs> กี่ตัวพี่ สักสามตัวกำลังสวยนะครับผม ป่าเดียวกันสักสองนะอีกตัวอีกป่าหนึ่งอะไรก็ได้ ไม่ใช่คนละป่ามันเลยนะให้ดีป่าเดียวนะนกมันจะได้ ศึกษาพูดกันได้นะครับผมโยนเพลงกันรู้เรื่องประมาณนั้นนะ อ่ามีคนขอเยอะมากนะครับผมเลี้ยงนกตัวเดียวนี่ ก็มาจัดให้ในคลิปนี้นะครับผมอ่า ปัญหาเยอะข้อดีก็เยอะนะครับผม อืมแต่ว่าถ้าตีความหมายกันเลี้ยงมันก็ข้อเสียมากกว่านะครับผมเลี้ยงนกตัวเดียวเมื่อนกมันไม่ได้ฝึกเพลงมันไม่ได้ฝึก ไอ คิว มันก็คล้ายๆคุณจะเป็นใบ้ในอนาคตนะ เดี๋ยวเพลงมันจะเสียต้องหามาสักสองตัวนะเพื่อนๆโยนท้ายบ้านกับหลังบ้าน มันจะได้เลขเพลงกันนะครับผมอ่า ไอ้นี้คือนกได้ฝึกเอาเป็นว่านกได้ฝึกมันจะดีต่อตัวนกนะครับผม แล้วก็นกกรงหัวจุกธรรมชาติมันนะมันต้องได้โยนเพลงฝึกเพลงอยู่แล้ว อ่าแค่ได้ฟังเพลงก็ดีต่อตัวนก กรงหัวจุกจะดีจำไว้นะต้องพาเที่ยวนะครับผมเที่ยวเยอะๆนะ ยิ่งเป็นนกที่ว่าแก่ป่าพวกนี้ต้องพาเที่ยวนะเพื่อไปเจอสถานการณ์แปลกใหม่นะครับผม อ่าแต่แตกต่างกันแล้วนะถ้าพวกเป็นนกกูขาวอะไรด้นจัดๆพวกนี้มันจะเห็นคนมาบ่อยเลี้ยวนะ อ่ามันก็เลยหลีกเลี่ยงการพาไปสนามเยอะ การพาไปเที่ยวบ่อยพวกนี้เน้นเก็บนกซะมากกว่าเราก็ต้องดูไว้เข้าด้วยนะ เหมือนนกแต่ละอย่างสองสามตัวบางทีเหมือนผมมีตอนนี้สามตัวนะ มันชอบกินไม่เหมือนกันทักอย่างนะครับผม อีกตัวชอบไข่มดแดงนะอีกตัวชอบ หนอนนก อ่าอีกตัวชอบตั๊กแตนอะไรแบบนี้นะเราต้องดูด้วยนะครับผมว่านกมันตะกะมันอยากในแบบไหนนะเดี๋ยวเราจะฝึกมันง่ายนะครับผม อ่าไม่ว่าสัตว์อะไรแหละไม่ใช่นกหรือว่า หมูหมากาไก่อะไรแล้วแต่เลยครับผมอ่า ไม่ว่าจะเป็นอ่ายังไงแมวน้ำเห็นไหมก็ฝึกก็ต้องเอาอาหารมายั่วนะ นกเหมือนกันนะครับผม อ่าการเลี้ยงตัวเดียวมันก็เสียมันเยอะก็จริงก็ดีก็มี ทางที่ดีแนะนำไปหาเพิ่มมานะ หาเพิ่มมานั่นเองเพิ่มเพิ่มอ่าเพิ่มนกนะให้มันได้โยนเพลงเล็กๆก็แก้ด้วยการ เปิด YouTube ให้มันไปก่อนนะครับผมอ่าแล้วก็ใครที่กำลังจะเลี้ยงนกตัวเดียวก็ศึกษาให้ดีนะ อ่าแนะนำอย่าปล่อยให้นกเฉาเลยนะครับผม อ่าดูแลการกินอาหารให้ดีแล้วในอนาคต หานกมาโยนเพลงนะครับผมหรือโกเพลงนั่นเองขาดไม่ได้นะผมว่านะ อ่าและเดี๋ยวคลิปหน้าจะหา ข้อมูลเกี่ยวกับนกประมาณไหนก็ลองติดตามดูนะ เดี๋ยวจะหาสูตรแต่งนกแต่งอะไรมาฝาก อ่าบางทีก็สูตรจาก เอฟ ซี ที่ให้มานะครับผม เอฟ ซี ในช่องนี้แหละครับผม อ่า ส่วนใหญ่ก็มาจาก เอฟ ซี ในช่องนะ <laughs> มาจากผมไม่ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรอกครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะตอนนี้ช่องผมก็เดินทางมาสู่สามร้อยสี่สิบคลิปแล้วนะครับผม แล้วก็เปิดสร้างรายได้ได้แล้วก็ขอบคุณมากนะครับผม อ่ากำลังจะทำคลิปไปซื้อนกนะครับผม อ่าลองติดตามนะเดี๋ยวเจ้า YouTube กำลังจะมานะครับผม อ่าต้องมาเลยนะครับผมเพราะว่าต้องขอบคุณ YouTube ด้วยนะที่ทำให้ผมได้มาถึงจุดนี้นะอ่าเริ่มเริ่มมีกำลังก็เริ่มจะไปซื้อนกให้เพื่อนๆได้ชมกันในคลิปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ